ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้เราอยู่ในแบบ Arena:Tower Defense อย่างเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาสอนวิธี เขาเรียกว่ามาสอนทำ badge ใหม่กันนะฮะก็เป็น badge เก่านะแต่ว่ามาสอนวิธีใหม่นะเพราะวิธีเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะนั่นก็คือเป็น badge ที่ชื่อว่า A นั่นเองนะ badge R นะฮะก็เป็น badge ที่ผมเคยสรุปไว้นะว่าก็คือการผ่านด่านขึ้นต้นด้วย A ในโหมด Apocalypse ที่ขึ้นต้นด้วย A แล้วก็ไปคนเดียวเป็นตัว A เหมือนกันนะแล้วก็ใช้ตัวที่ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A เท่านั้นนะแต่ว่าผมสรุปผิดนิดหน่อยนะก็คือเราไม่จำเป็นที่เราต้องเล่นด่านที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะผมเราจะเล่นด่านอะไรก็ได้ แต่ขอแค่อยู่ในโหมด Apocalypse ไปคนเดียวแล้วก็ใช้ตัวที่ขึ้นต้นด้วย A แค่นี้นะฮะโอเคแล้วก็ตัวที่เราใช้ก็จะมีสองตัวด้วยกันนะฮะตัวแรกนะนั่นคือ Artillerist ตัวนี้นะฮะก็คือเป็น General Noob นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปนะฮะนั่นก็คือตัวของ Accelerator นะฮะ อากาลินะฮะโอเคนั่นก็เป็นประมาณนี้ตัวที่เราจะใช้นะฮะก็มีเพียงแค่ สองตัวเท่านั้นนะฮะบอกก่อนนะว่าว่าเซตนี้ผมไม่ได้คิดเองนะก็เรียกว่าผมไปดูฝรั่งมานะฮะเพราะว่า เออพวกถ้าเกิดใช้ตัว noob แบบสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะก็ผมเลยไปดูฝรั่งมาว่าเขาทำยังไงนะก็เขาใช้สองตัวนี้ผมก็เลยเอาสองตัวนี้มานะแล้วก็ผมลองไปทำเมื่อคืนแล้วนะก็คือได้นะฮะเราก็จะมาสอนต่อกันนะฮะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คนที่เขาสอนทำไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะฮะซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้ผมเออรู้ถึงพลังที่แท้จริงของ Accelerator นะก็คือแบบว่าผมเคยจัด accel ไปอยู่ใน tier ต่ำสุดเลยนะแต่ว่า ผมว่าผมจะไม่ทำ tier แล้วนะเพราะผมจัดมั่วมากนะเพราะว่าผมไม่รู้วิธีใช้ accel นะแต่ว่าแต่พอมารู้วิธีใช้ปรากฏว่ามันเก่งมากโอเคนะก็เป็นประมาณนี้อาจจะไม่ได้เห็น tier list กันอีกแล้วนะสำหรับช่องผมนะ ด่านที่จะเล่นในวันนี้นะนั่นก็คือด่านที่ ขึ้นด่านที่เป็นด่าน city นะฮะด่านนี้นะฮะแล้วเราจะไปในโหมด Apocalypse คนเดียวนะฮะโอเคนะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปสู่ในเกมกันเลยนะฮะโอเคนะตอนนี้เออรอ map โหลดสักครู่หนึ่งนะฮะก็ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะมาวางตัวของ Artillerist นะฮะอันนี้ใส่ skin อยู่นะฮะก็ผมจะวางอยู่ตรงนี้นะฮะตรงข้างๆรูปปั้นตรงนี้แล้วผมจะวางสองตัวด้วยกันนะสำหรับ Artillerist นะฮะเพื่อที่จะเออให้มันช่วยกันยิงนะฮะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้ผมจะวางไว้แบบนี้นะฮะซึ่ง skin ไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นนะแค่ใส่มาประดับเฉยๆนะฮะแล้วก็เออเบาเสียง ลดกราฟิกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมัน lag เกิน โอเคนะก็ซึ่งด่านนี้นะฮะมันจะเป็นเขาเรียกว่าคือซอมบี้มันจะเดินตรงมาแบบนี้นะฮะแล้วก็หลังจากเดินตรงเนี่ยมันก็จะวนมาแบบนี้แล้วมันจะไม่ไปจากตรงนี้ทันทีนะมันจะวนซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะออกมาตรงนี้นะฮะก็แสดงว่าเราจะมีเวลาตีค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับการตีซอมบี้นะถามว่าตอนนี้ทำยังไงนะฮะก็คือตอนนี้นะฮะ ก็ให้รอรอเงินนะฮะรอเงินพันห้าเดี๋ยวเราจะเก็บเงินวาง accel กันนะฮะเราเราเพียงแค่วาง noob level ศูนย์มาสองตัวตรงนี้ก็พอนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บเงิน พันห้าเพื่อวาง accel กันนะฮะ โอเคนะตอนนี้เราก็มีเงินพันห้าเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาวาง accel ตรงนี้นะฮะมาวางตรงข้างหน้าอย่างนี้ก่อนนะ ก็ในช่วงนี้ accel จะยังทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีเพียงแค่เราเพิ่งวางแค่ตัวเดียวนะฮะ มันยังมันต้องใช้ สองตัวขึ้นไปถึง accel จะทำงานได้นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเก็บเงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะ เพื่อวาง accel ตัวนี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ยืนดูไปนะ แล้วก็รอ accel รอเงิน พันห้าร้อย อีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพื่อทำ accel นะ ซึ่งตอนนี้ไม่แนะนำให้ข้าม wave นะ ให้มันตีให้หมดก่อนนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะฮะ โอเคนะก็ตอนนี้ก็รอไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเคนะ ช่วงนี้ให้แนะนำให้ข้าม wave เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องข้ามอีก wave หนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เขาเรียกว่า เออเงินเพียงพอนะที่จะทำ accel แล้วมันจะมีตัวหลุดนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปสนมันนะฮะ นี่ฮะ เตรียมมาวางนะฮะ กดข้าม wave แล้วก็วาง accel อยู่ด่วนๆเลยนะฮะ โอเคนะเนี่ยมันก็จะเป็นสายต่อนี้แล้วพวกมอนที่วนกลับมามันก็จะเข้าระยะ accel ตายพอดีนะฮะ แล้วหลังจากนี้ทำไงต่อนะฮะ ก็ยังยังตอบหลังจากนี้นะฮะ ก็ให้ทุกคนนะเก็บเงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะ เราจะทำแถว accel ยาวนะฮะ คือแบบว่าเราจะวาง accel อย่างเงี้ย เอามาต่อๆกันเนี่ย ต่อให้ยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะฮะ เราจะวางเลเวลศูนย์ก็พอนะสำหรับ accel นะฮะ โอเค แล้วก็อย่างแรกผมก็จะมาทำอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่เคยสอนในแบบ Too Easy นะฮะ ก็คือถ้าเกิดมันหันหน้าเข้ากันแบบนี้นะฮะ ให้เรากดเปลี่ยนเป้าหมายของ accel นะฮะ ให้มันหันไปทางเดียวกันนะฮะ ก็ให้ทำแบบนี้กับทุกตัวเลยนะฮะ คือทุกตัวเนี่ย ทุกตัวในแถวแถวแถวเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ย จะต้องหันไปทางตัวนี้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็แค่ต่อต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดหันหน้าเข้าหาเองก็แค่กดเปลี่ยนเป้านะฮะ เนี่ยหันเข้าเข้าเองแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายของ accel นะฮะ แล้วเนี่ยมันก็จะหันกลับไปหาฝั่งนู้นนะฮะ ก็ให้ทำแบบนี้กับทุกตัวนะ แล้วก็วิธีสังเกตนะก็คือง่ายๆเลยนะตาม basic นะก็คือแบบว่าถ้าเกิดคุณวางตัวใหม่มาเนี่ยแล้วมันมีตัวไหนหันกลับมาเนี่ยก็แสดงว่าตัวใหม่ของคุณมันยังไม่ได้เปลี่ยนเป้านะครับก็แค่กดเปลี่ยนเป้าแล้วมันก็จะได้เองนะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้เนี่ยก็พอมันหันกลับเข้ามาก็เปลี่ยนเป้านะฮะแล้วมันก็จะหันหันไปพร้อมกันทุกตัวนะฮะก็ให้ทุกตัวหันหน้าไปทางนู้นหมดเลยนะฮะเป็นประมาณนี้ฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะต่อ accel ไปเรื่อยจนถึงสุดแถวอย่างนี้นะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมเราตัดภาพไปเลยนะฮะซึ่งช่วงนี้จะเปิด auto skip กับ auto start ก็เปิดได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้มันมันเขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็คือแค่แค่แบบว่ารออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนเป้าไปเรื่อยๆ accel เป็นตัวที่เขาเรียกว่ามีความสามารถในการตี splash ได้สูงมากนะคือก็คือแทบจะตีได้แบบไม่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 จำไม่มีจำกัดเลยนะ splash ได้ไม่จำกัดนะก็ขอแค่อยู่ในสายมันนะ มันก็จะทำให้ auto skip กับ auto start เนี่ยสามารถเปิดได้เลยนะคือทำให้เกมมันไปเร็วๆนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมก็ต่อต่อต่อไปเลยนะฮะนี่ครับเวลาวางก็สังเกตดีๆด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้คือผมวางแถวหลังสุดนะแล้วตัวข้างหน้ามันหันกลับมานะก็ให้กดเปลี่ยนเป้าให้มันหันให้ครบทุกตัวนะฮะก็ต้องสังเกตดีๆนะเพราะถ้าเกิดคุณเออไม่เปลี่ยนเป้าเนี่ย แล้วแล้วมันหันกลับมาเงี้ย ก็มันจะเสีย damage ไปฟรีเลยนะคือแบบว่ามันจะต่อกันเองอยู่แบบเนี้ย แล้วมันก็จะไม่ไปถึงตรงนู้นนะ มันก็ทำให้ไม่มี damage นะนะ ก็มันก็ต้องเป็นนี้แหละ โอเคนะก็เนี่ยก็หันกลับไปนะฮะ โอเคก็ตอนนี้เราต่อสุดกำแพงเรียบร้อยนะหลังจากนี้ทำไงต่อนะฮะ หลังจากนี้นะให้อัปเกรดตัวนี้นะฮะก็คือตัวที่เป็นศูนย์รวมกับศูนย์รวมของ accel ทุกตัวตรงข้างหลังนู่นฮะ ให้อัปเกรดตัวหัวหัวตรงนี้นะฮะ อัปเกรดตัวนี้ให้กลายเป็นเลเวลห้านะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็คือ อัปเกรดตัวนี้เป็นเลเวลห้า โอเคเราเร่งภาพไปเลยนะ ก็แค่อัปเกรดไปเลเวลห้าไปนะ ก็ค่อนข้างจะแพงนะ แล้วก็ใช้เวลานะ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยดีกว่านะ เพราะมันไม่มีอะไรนะฮะก็แค่กดไปเรื่อยๆ หลักการทำงานของ accel นะที่ถูกต้องนะก็คือผมเคยบอกไว้นะว่า accel นะมันจะรวม damage ใช่ไหมแปลว่าหนึ่งสายถ้าเกิด damage มันไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็น damage เดียวกันฮะ ซึ่ง accel ตัวนี้ถ้าเกิดไปเลเวลห้าจะ damage ห้าสิบนะฮะ ห้าสิบต่อหนึ่งสายนะฮะก็คือตัวพวกเนี้ยหนึ่งตัวคือหนึ่งสายนะฮะก็แสดงว่าทุกตัวทุกตัวที่มันต่ออยู่ตรงเนี้ยมันจะมี damage damage ทุกตัวมันจะตัวละห้าสิบเลยนะฮะมันจะทำให้มันแรงมากๆนะก็ ประมาณสิบ สิบกว่าตัวแล้วเนี่ยประมาณสิบกว่าตัวนะแล้วก็ไปต่อกันตรงนี้ที่มี damage ห้าสิบก็แสดงว่าสิบกว่าตัวก็มี damage ห้าสิบพอดีนะโอเคช่างมันนะครับผมไม่ต้องฟังผมหรอก ก็มันแค่เป็นการรวมรวม damage กันนะฮะมันก็เลยทำให้ accel จะแรงมากๆฮะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เรา เอ เอฟ เค ไปเลยนะฮะ โอเคตอนโอเคนะ ตอนนี้เราก็เงินพออัพเลเวลห้าของ accel ตัวแล้วหัวหลักนี้มาแล้วนะ ก็กดอัพมาเลยนะสำหรับเลเวลห้าของ accel นะฮะ โอเคนะก็ทำก็ทำให้เออทุกสายนะฮะก็มี damage ห้าสิบนะทำให้ แรงมากๆนะโอเคนะก็หลังจากนี้ทำไงต่อนะฮะก็ ให้มาทำ accel แบบนี้ต่อนะฮะเราจะทำเออทั้งหมดสามแถวนะแล้วก็อย่างเช่นเดิมนะคือให้ต่อไปรวมกันอยู่ที่ตัวเลเวลห้าตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ก็เราจะทำแถวซ้ายกลางแล้วก็ขวา ต่อกันไปให้สุดเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็เหมือนเดิมเลยนะถ้าเกิดมันหันหน้าเข้าหาเองก็แค่กดเปลี่ยนเป้าให้มันหันไปทางนู้นให้หมดนะฮะ โอเคแล้วก็ easy นะเท่านี้แหละ ก็ต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ accel สามแถวมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะฮะ ก็หลังจากนี้ทำยังไงต่อนะฮะ หลังจากนี้ไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ก็แค่ยืน เอ เอฟ เค ไปได้เลยนะฮะ หรือคุณจะอัพเออ Artillery ก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดคุณเอออยากอยากเออกดนิวเคลียร์เล่นนะ แต่ว่าผมไม่อัพนะ ผมก็จะแค่พอ เอ เอฟ เค ไปเรื่อยๆนะแล้วก็รอบอสออกมาแล้วก็บอสก็จะตายนะเพราะว่าเออมันแรงมากๆนะสำหรับเออสายขนาดนี้นะก็สายเส้นละห้าสิบ damage นะแล้วก็เส้นหนึ่งก็คือหมายถึงตัวหนึ่งฮะซึ่งตอนนี้เรามี accel กี่ตัวก็ไม่รู้นะประมาณอยู่สามสิบกว่าตัวมั้งเนี่ยก็สามสิบกว่าตัวตัวละห้าสิบ damage ก็ถือว่าแรงมากๆนะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะเออ เอ เอฟ เค ไปเลยนะเดี๋ยวผมจะเออปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะให้มันเออ lag น้อยลงนะเออ accel เป็นตัวที่ปิดเอฟเฟกต์ไม่ได้นะมันก็ lag นี้แหละก็ต้องทำใจนะถ้าเกิดเออคุณอยากจะทำแบบนี้นะมันก็ lag นะโอเคนะก็เดี๋ยวผมก็จะรอเกมจบเลยนะฮะ โอเคนะหลังจากนี้ก็คือบอสเออตายนะฮะก็โอเคนะก็ถามว่าเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะก็คือไฟล์มันเสียนะฮะทำให้เออคือโปรแกรมมันมันหลุดตอน wave แปดสิบพอดีนะก็เลย เรียกว่า ไม่มีภาพ wave แปดสิบมาให้ดูนะแต่ว่าก็คือบอสโดนเออช็อตตายนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ เขาเรียกว่า <laughs> เป็นวิธีทำแบบที่เออเกือบจะจบสวยนะก็คลิปคลิปพังไปก่อนนะแล้วก็ ก็ถ้าเกิดเออทำถูกต้องแล้วคุณก็จะได้แบชแบชมานะฮะแล้วก็คุณก็ชนะแค่นั้นแหละโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็ <laughs> เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับนะฮะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ